สวัสดีครับ วันนี้ซานโตโชสาระเราจะมาแนะนำวิธีการติดกระดิ่ง manual bell กระดิ่ง manual bell คืออะไร นี่คือกระดิ่งส่วนตัวนี้จะเป็น manual bell กระดิ่งมีสายอยู่ทั้งหมด4เส้น2สี สีดำ สีขาว
วิธีการติดตั้ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ
การจ้ำสายให้นำสายมาจ้ำรวมกันนะครับจ้ำสีไหนสีนั้นนะครับ พยายามหมุนสายให้แน่นหน่อยนะครับ เพราะถ้าหมุนสายไม่แน่นอ่ะมันจะลัดวงจรมันจะไม่ดังเหมือนกัน พันสายเรียบร้อยนะครับ สายสีขาวสีดำตัวนี้ทำไมเขาถึงให้มาอย่างละ2เพื่อที่ว่าสามารถแยกไปอีกตัวหนึ่งได้ โดยที่ว่าเราใช้ manual bell 1อัน
เสร็จแล้วเราก็เข้าไปติดตั้งในจุดที่ว่าเราจะตั้งกระดิ่ง
ให้ดูตามลูกศรลูกศรตรงนี้จะต้องชี้ขึ้นด้านบน แล้วก็เหล็กตัวนี้จะต้องอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อเข้าสายเสร็จแล้วก็ใส่ฝาได้เลยนะครับผม ต่อไปการเอาสายจากกระดิ่งมาเข้า manual bell manual bell วงจรของเขาจะมีอยู่ทั้งหมดที่เขียนว่า A คือ neutral L คือ line line คือไฟจากบ้านเข้าหาตัวนี้ ส่วน C ตัวนี้จะเป็น bell หรือว่าเป็นไฟที่ว่าเข้ากระดิ่ง สายสีขาวของกระดิ่งให้เข้า A A คือ neutral สายสีดำจากกระดิ่งให้เข้าตัว C manual เรียบร้อย ต่อไปการเข้าสาย manual เข้าไฟในบ้าน สายสีดำตัวนี้ก็คือว่าเป็นไฟก็คือลายให้เข้าตัวนี้เลยที่จะเข้ากับไฟบ้าน สีขาวคือ neutral ให้มาเข้ากับสีขาวเดียวกันเลยกับของกระดิ่ง พยายามขันให้แน่นนะครับ เพราะถ้าไม่แน่นสายต่อไปกระดิ่ง manual มันจะวงจรเสีย ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไฟจากบ้านเข้ามาใน manual การติดตั้งจะต้องให้ลูกศรตัวนี้อยู่บนเสมอนะครับ ต่อไปเป็นการเข้าไฟบ้าน สายสีดำนี้จะต้องเป็นสายไฟให้เข้าไปในไฟ สีขาวนี้จะเป็น neutral เวลาเข้าไฟในบ้านผมแนะนำให้เป็นปลั๊กไฟนะครับ ไม่แนะนำให้เป็นสวิตช์ไฟ เวลาเราปิดสวิตช์มันก็จะไม่ทำงานแล้วถ้าเกิดเราไปกด เพราะว่าตัวนี้จะต้องให้ไฟทำงานอยู่ตลอดเวลา ถ้ามีเหตุขึ้นมาเราจะได้กดได้ตลอดเวลา
สำหรับปลั๊กไฟบ้านให้เพื่อนๆดูว่าตัวไหนเป็นไฟ ถ้าเป็นไฟสีดำให้เข้าไปไฟสีขาวให้เข้าไป neutral ไอ้ตรงเนี้ย ผมไม่แนะนำให้ใช้เพราะตรงเนี้ยเป็นการ test แต่ถ้าติดตั้งจริงๆให้ลงเบรกเกอร์ไว้ ถ้าเป็นช่างเป็นอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆทั่วไปที่ไม่กล้าทำผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันมีไฟอยู่ ถ้าทำจริงๆต้องไปลง main breaker ก่อน เราจะมา test ดูว่ากระดิ่งทำงานได้ไหมกด เช็ด อันนี้ทำงานได้แสดงว่าเราต่อเสร็จใช้งานได้โอเคเสร็จไปแล้วสำหรับการติดตั้งกระดิ่ง Manual Bell ผมหวังว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไปใช้งานแล้วก็ปฏิบัติได้นะครับถามว่ามัน ยากไหมมันอาจจะยากตรงที่ว่าการจ้ำสายการเข้าสายกับปลั๊กอะไรแบบนี้ภายในบ้านถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจหรือว่าไม่กล้าที่จะทำจริงๆผมขอแนะนำว่าให้จ้างช่างแจ้งช่างหรือว่าติดต่อมาทางเราให้ไปติดตั้งให้ได้กันครับผม ขอบคุณครับผม